สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้เจอคลิปการเรียนกาางอนอีกแล้วนะคะลูกวันนี้ครูก็จะมาเฉลยที่ครูให้ทําแบบฝึหกหัดทบทวนไปนะคะแบบแบบฝึหกหัดทบทวนที่ครูให้ไป7ข้อของเมื่อวานนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้นักเรียนตรวจไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะเพราะว่าครูติด งานไม่ได้ตรวจให้นักเรียนนะคะต้องขอโทษด,ด้วยนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวให้น้องตรวจด้วยตัวเองเลยนะคะ,ะจากบทแบบทดสอบที่ครูให้ไปนะคะมีอยู่เจดข้อแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทําเพิ่มอีกห้าข้อนะคะอ่ะมาดูในข้อที่1กันเลยนะคะ ในแบบฝึิาัดทบทวนนะคะให้นักเรียนเลือกคําตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคําตอบเดียวนะคะข้อที่1ถามว่าวัสดุชนิดใดไม่นิยมนํามาทําของเล่นวัสดุชนิดใดที่ไม่นิยมนํามาทําของเล่นนะคะ,อะกอไม้ห้ผ้าโคแก้ว ข้อนี้ตอบข้อขฝ่ายนะคะก็คือแก้วเราจะไม่นิยมนำมาทำเป็นของเล่นนะคะเพราะแก้วนั้นจะเป็นวัสดุที่สามารถแตกหักได้ง่ายเมื่อแตกหักแล้วจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้นะคะมันอาจจะบาดมือเราได้นะคะ,ะเพราะนั้นแก้วนั้นน้อยมากที่จะนำมาใช้ทำของเล่น ที่ทําอยู่ก็จะมีแค่ลูกแก้วที่เห็นเห็นกันอยู่นะคะก็คือลูกแก้วนํามาใช้ทําของเล่นซึ่งทํามาจากแก้วนะคะต่อไปข้อที่2ก็สองถามว่าของใช้ชนิดใดมีรูปร่างเป็นรูปทรงกระบอกอรูปทรงกระบอกนะคะลักษณะแบบนี้นั่นคือลักษณะของรูปทรงกระบอก ว่านั้นที่รูปร่างเป็นรูปทรงกระบอกก็คือขวดน้านะคะต่อข้อกอไก่ขวดน้ําถ้าสบู่นั้นจะเป็นก้อนกลมบ้างก้อนสี่เหลี่ยมบ้างนะคะอังทรงรีบ้างหลายรูปแบบนะคะส่วนสมุดนั้นเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นคือคําตอบของข้อสองนะคะข้อกอไก่ต่อไปข้อที่สาม ข้อสามถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดเสียงข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการเกิดเสียงก็เสียงเกิดจากที่วัตถุหยุดนิ่งขอเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุก็เสียงเกิดจากการเปลี่ยนรูปร่างของวัตถุอเสียงนะคะเรารู้อยู่แล้วก็คือเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ เมื่อวัตถุกเกิดการสั่นสะเทือนก็จะมีเสียงออกมานะคะเสียงนั้นก็จะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางทําให้เราได้เรายืนอยู่ตรงไหนก็ทําให้เราได้ยินเสียงของวัตถุนั้นนะคะต่อพ่อขอใครต่อไปข้อที่สี่ข้อสี่ถามว่าข้อใดเป็นแหล่งกําเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็เสียงกีตาร์อเสียงคลื่นคอเสียงลมพัดพวกนี้ก็ไม่ยากค่ะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือเสียงกีตาร์นะคะนักเรียนตรวจไปเลยนะคะถูกการถูกเลยค่ะต่อไปข้อที่หข้อที่หาถามว่าถ้าต้องการทราบน้ำหนักของหิน ควรใช้วิธีใดถ้าต้องการทราบน้ำหนักของหินควรใช้วิธีใดก็นำหินมาขูดขีดกันขอ,อนำหินมาชั่งน้ำหนักข้อสังเกตสีของหินข้อนี้ไม่ยากอีกค่ะก็คือนำมาชั่งน้ำหนักนะคะจะทำให้เราได้รู้ว่าหินนั้นหนักเท่าไหร่ ส่วนการขูดขีดนั้นคือความแข็งนะคะสีก็กสังเกตสีต่อไปข้อที่6กข้อถามว่าดาวดวงใดไม่มีแสงสว่างในตัวเองดาวดวงใดไม่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะกอดวงจันทร์กอดาวเหนือกอดดวงอาทิตย์ดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ก็คือดวงจันนะคะดดงจันรรับแสงจากดวงอาทิตย์แล้วตกกระทบเกิดการหักเหส่องมายังโลกทำให้เรามองเห็นดวงจันมีนลักษณะรูปร่างต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืนนะคะต่อไปข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายที่ครูให้ทำนะคะก็คือเราจะเห็นดวงจันเต็มดวงเมื่อใดอดวงจันเต็มดวงในวัน ขึ้น15้าค่ำในวันขึ้น15บห้าค่ำนะคะของทุกเดือนหนึงเดือนจะมีแค่หนึ่งวันเท่านั้นนะคะคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือคืนเดือนพินต่อไปให้นักเรียนต่อเลยนะคะในข้อที่8ข้อที่8ถามว่าแหล่งกำเนิดเสียงใดแตกต่างจากกลุ่ม แหลงกำเนิดเสียงใดแตกต่างจากกลุ่มนะคะก็เสียงลมพัดก็เสียงฝนตกก็เสียงเคาะโต๊ะอันนี้เราดูแล้วก็สังเกตนะคะวิเคราะห์นิดหนึ่งนะคะว่าเสียงแต่ละเสียงนั้นเกิดขึ้นจากอะไรเมื่อดูแล้วเราก็จะได้คำตอบว่าข้อไหนที่ต่ตงจากกลุ่มออกมานะคะ อันนี้ให้น้องทําต่อจากข้อ7นะคะต่อด้วยข้อ8เลยเขียนลงในสมุดนะคะต่อไปข้อที่9ข้อที่9ถามว่าสิ่งใดที่ไม่ใช่แหล่งกาเนิดเสียงสิ่งใดที่ไม่ใช่แหล่งกาเนิดเสียงก็กระดาษถูกกลมพัดขอลูกแก้วกลิ้งไปตามพื้น ่อแผ่นเหล็กที่ถูกแดดเผากระดาษถูกลมพัดมีเสียงหรือไม่มีเสียงถูกแก้วกลิ้งไปตามพื้นมีเสียงหรือไม่มีเสียงแผ่นเหล็กที่ถูกแดดเผามีเสียงหรือไม่มีเสียงถ้าอันไหนมีเสียงหรือไม่มีเสียงเราก็สามารถบอกได้นะคะว่าอันไหนมีแหล่งกำเนิดเสียงหรือไม่มีแหล่งกำเนิดเสียง ่อไปข้อที่10นะคะเมื่อวัตถุกเกิดการสั่นจะทําให้เกิดสิ่งใดอันนี้ไม่ยากค่ะวัตถุกเกิดการสั่นจะทําให้เกิดสิ่งใดคอสีขอเสียงขอแสงคอเสียง,งไม่ยากเลยนะคะไปข้อสิบเอ็ดถามว่าสิ่งที่เรานํามาใช้ทําสิ่งของต่างๆเรียกว่าอะไร สิ่งของต่างๆนํามาทําเราเรียกว่าอะไรนะคะสิ่งที่นํามาทําใช้ที่ใช้ทําของเล่นของใช้เราเรียกว่าอะไรคอวัสด,ดุขอวัตถุค,ดดคอองค์ประกอบต่อไปข้อสุดท้ายนะคะเพิ่มมาข้อนะคะวันนี้ข้อทิ่สองข้อใดไม่จัดว่าเป็นของเล่นอนี้ก็ไม่ยากค่ะ ข้อใดไม่จัดว่าเป็นของเล่นก็คือข้อใดไม่ใช่ของเล่นนั่นเองก็ตุก,กตาขอผ้าขนหนูข้อลูกบอลผ่านไปนะคะ12ข้อเฉลยไปแล้ว7ข้ออีก5ข้อทำเพิ่มเติมนะคะแล้วเดี๋ยวคงไม่ยากนะคะนักเรียนให้ผู้บอก5ข้อสุดท้ายนี้ให้ ผู้กครองเฉลืให้ก็ได้นะคะนักเรียนลองทําเองดูก่อนว่าตอบถูกไหมแล้วให้ผู้กครองตรวจให้นะคะอันถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆแล้วนักเรียนก็ลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่ามันไม่ยากเลยนะคะทีนี้ เราจะมีสอบปลายภาคเรียนปลายปีแล้วนะคะสอบเสร็จก็จะปิดเทิมแล้วก็ยังมีเก็บตกบ้างก็คือคนที่งานไม่ครบหรือ,อยังไม่ส่งงานบางอย่างบางตอนนะคะก็ให้ส่งให้เรียบร้อยนะคะลูกอ่ะวันนี้ครูก็ให้หนักเรียนทําเพิ่มอีกาข้อนะคะแต่5ข้อนี้ครูอาจจะไม่ได้เฉลยให้ นักเรียนลองทําดูนะคะห้าข้อแต่เจ็ดข้อก่อนนั้นครูเฉลยให้เรียบร้อยแล้วนะคะให้น้องตรวจสอบของตัวเองไม่เลยต้องขอโทษด,ด้วยนะคะที่ครูไม่ได้ตรวจให้เป็นครูมาเฉลยให้แล้วนะคะ,ะวันนี้ครูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ